ในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคของการอินทิเกรตด้วยการเปลี่ยนตัวแปรนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราจะเรียกกันว่าเป็นการใช้ u substitution หรือก็คือการเปลี่ยนตัวแปรเป็น u นะครับ บางทีเนี่ยเราก็จะเรียกย่อๆว่าเป็นการใช้ u sub เฉยๆแบบนี้ไป ซึ่งพอเขียนเป็นสูตรออกมาแล้วเนี่ยมันจะดูงงๆนิดนึงแต่หลักการก็คือว่าเมื่อไรก็แล้วแต่ที่สิ่งที่เราอยากจะอินทิเกรตนะ พอเราดูหน้าตามันดีๆ แล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีก้อนหนึ่งเหมือนเป็นไส้ของเราอยู่นะครับ เหมือนกับว่าเราจะมีไส้อยู่แล้วในสิ่งที่เราอยากจะอินทิเกรตเนี่ยมันก็บังเอิญมี diff ไส้อยู่พอดี ซึ่ง diff ไส้เนี่ยบางทีเราก็อาจจะต้องสร้างขึ้นมาเองนะ เราก็จะเปลี่ยนตัวแปรให้ไส้ตรงนี้มันเท่ากับ u ไป อันนี้ก็จะเป็นหลักการคร่าวๆของการเปลี่ยนตัวแปรการใช้ u sub นะครับ ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยเราเคยเห็นอยู่ว่าเวลาที่เราอยากจะอินทิเกรตของอย่างเช่น sin ของ 2x cosine ของ 2x หรือว่าบางทีเราก็อาจจะมีเป็นอินทิเกรต e กำลัง 2x แบบเนี้ยเราต้องใช้ u sub ตรงนี้มาช่วยด้วย ดังนั้นตรงนี้เรามาเริ่มดูจากข้อ A ตรงนี้กันก่อน อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะอินทิเกรต cosine 2x นะ ซึ่งตรงนี้โจทย์ให้ตัวแปร u มาช่วยเราแล้ว ดังนั้น เริ่มมาเรามาหา du กันก่อนนะครับ สังเกตว่าถ้าเราให้ u เป็น 2x นะ เราจะได้ว่า du เนี่ยก็จะออกมาเป็น 2dx แบบนี้ไปเฉยๆนะครับ เหมือนกับว่าเรา diff เทียบกับ x ไปเนี่ยทั้งสองข้างเนาะ du ก็เลยจะได้เป็น 2dx นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนตัวแปรตรงนี้ในตัวที่เราจะอินทิเกรตได้แล้ว เราจะได้ว่าพอเราเปลี่ยนตัวแปรเป็น u นะ เราก็จะมีเป็นโคไซน์ของ 2x แต่ว่า 2x นี่คือ u นี่หว่า แล้วนี้ก็เลยจะเป็นโคไซน์ของ u เฉยๆ ไป ส่วน dx ตรงนี้สังเกตว่าถ้าผมย้ายข้าง 2 มาอีกฝั่งหนึ่ง dx เนี่ยก็จะเป็นเศษ1ส่วน2 du แบบนี้ไปนะครับ เอ๊ะไม่ใช่ติดนี้ไม่ต้องมี dx แล้ว สังเกตว่าพอเราเปลี่ยนตัวแปรเป็น du ไปแล้วเนี่ยเราก็จะไม่มี dx แล้วนะครับ เพราะเราเปลี่ยนตัวแปรทั้งหมดมาเป็น u แล้ว ซึ่งโคไซน์ของ u เราสามารถอินทิเกรตได้เนาะ อินทิเกรตของโคไซน์เนี่ยก็จะได้เป็นไซน์เฉยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไซน์ของ u เดี๋ยวผมขอใช้เป็นสีส้มแล้วกัน ก็จะได้เป็นไซน์ของ u คูณกับเศษ1ส่วน2เป็นค่าคงที่เราทิ้งไว้อย่างนั้นเนาะ คูณเศษ1ส่วน2แล้วก็บวก4แบบนี้ไป แต่ทีนี้ในการจะใช้ u sub เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนตัวแปรกลับเป็น x ด้วย เราดูนี่นะว่า u ของเราเป็น 2x ตั้งแต่แรก ดังนั้นตรงนี้ก็เลยจะออกมาเท่ากับไซน์ของ u ซึ่งก็คือ 2x เนาะ แล้วก็ทั้งหมดตรงนี้คูณกับเศษ1ส่วน2แล้วก็บวก4แบบนี้ไปนะครับอ่ะถ้าเรามาดูข้อถัดมาต่อนะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ โจทย์ให้ u มาด้วยดังนั้น เริ่มมาเราเอาตรงนี้มา diff หา du ก่อน เราจะได้ว่าจาก u ที่โจทย์ให้มาตรงนี้นะ เราจะได้ว่า du ก็จะออกมาเป็น diff ของ 2x ก็จะได้เป็น 2dx ไป แล้วก็1ตรงนี้ diff เราก็จะกลายเป็น0เฉยๆไปเนาะ ดังนั้นเราก็จะมาเปลี่ยนตัวแปรในสิ่งที่โจทย์อยากจะอินทิเกรตตรงนี้นะครับ สังเกตว่าเราจะมี u ของเราเป็น 2x บวก1เหมือนกับเป็นไส้ที่เรามีก่อนหน้านี้เนาะ เรามี 2x บวก1ยกกำลัง3นะเราก็เปลี่ยนตัวแปรเป็น u กำลัง3ได้ ส่วน dx เนี่ยสังเกตว่าเราสามารถย้ายข้าง 2 มาไว้อีกข้างหนึ่งเหมือนเดิมได้ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น1ส่วน2แล้วก็ du ไป ในการจะใช้ u 3เนี่ยสังเกตว่าเราจะเปลี่ยนตัวแปร x ทั้งหมดที่เรามีเนี่ยให้กลายเป็น u นะครับ เราจะไม่มีการเป็นลูกครึ่ง x ครึ่งหนึ่ง u ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะพอเราเปลี่ยนทีหนึ่งเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนทุกตัวให้เป็น u ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถอินทิเกรตได้แล้ว สังเกตว่าก่อนหน้านี้พอเรามีเป็น 2x บวก1ยกกำลัง3อยู่เนี่ยเรายังไม่สามารถอินทิเกรตตรงๆได้นะครับ ไม่มีสูตรในการอินทิเกรตตรงนี้นะแต่พอเราเปลี่ยนตัวแปรมาเสร็จปุ๊บเราสามารถอินทิเกรตตรงนี้ได้แล้วอินทิเกรต u กำลัง3เนี่ยก็จะได้เป็น u กำลัง4ส่วน4เนาะเศษ1ส่วน2เป็นค่าคงที่ทิ้งไว้อย่างนั้น แล้วก็จะมีบวก4ด้วย ซึ่งอย่าลืมว่าเราต้องเปลี่ยนตัวแปรกลับด้วย u ของเราจะเป็น 2x บวก1และตอนนี้ก็จะเป็น 2x บวก1ยกกำลัง3หาร4แล้วก็คูณเศษ1ส่วน2บวก4แบบนี้ไปนะครับมาดูข้อถัดมาตรงนี้ต่อ เรามี u เท่ากับ 10x ดังนั้นตรงนี้พอเรา diff เสร็จปุ๊บจะได้ว่า du เนี่ยก็เลยจะเป็น 10 dx แบบนี้ไปนะครับ ดังนั้นเราก็เลยจะสามารถเปลี่ยนตัวแปรในสิ่งที่โจทย์ให้มาได้แล้ว เราจะมีเป็นอินทิเกรตของ e ยกกำลัง 10x ซึ่ง 10x ของเราเนี่ยไส้ของเราก็คือ u เนาะ ส่วน dx ตรงนี้สังเกตว่าเราย้ายข้าง 10เนี่ยมาไว้อีกฝั่งหนึ่งได้ก็จะเป็นเศษ1ส่วน10 du แบบนี้ไป เราสามารถอินทิเกรตตรงนี้ได้แล้วอินทิเกรตของ e ยกกำลัง u เนี่ยก็จะได้เป็นตัวเดิม e กำลัง u เนาะ จะได้เป็น e กำลัง u คูณกับเศษ1ส่วน10ซึ่งเป็นค่าคงที่ทิ้งไว้อย่างนั้น แล้วก็บวก4ไป ซึ่งตรงนี้เราก็แทนค่ากลับเรารู้นี่นาว่า u ของเราเนี่ยคือ 10x ก็เลยจะได้เป็น e กำลัง 10x คูณกับ1ส่วน10แล้วก็บวก4แบบนี้ไปเนาะ ส่วนข้อถัดมาตรงนี้ถ้า u ของเราเป็น x กำลัง5บวก6นะ เราจะได้ว่า du เนี่ยก็เลยจะออกมาเป็น 5x กำลัง4 dx แบบนี้ไปนะครับ สังเกตว่า 6 เป็นค่าคงที่ก็จะหายไปเนาะ ทีนี้พอเรามาดูก้อนของเราดีๆนะ สังเกตว่าเรามี x กำลัง5บวก6ยกกำลัง9ตรงนี้อยู่ตรงเนี้ย มันก็คือ u ยกกำลัง9นี่เอง เพราะ u ของเราคือ x กำลัง5บวก6เนาะ แล้วก็เราจะมีก้อนที่เป็น x กำลัง4 dx ตรงนี้อยู่บางทีเราต้องตาดีๆนิดนึงนะครับ สังเกตว่า x กำลัง4 dx ตรงเนี้ยมันก็คือ x กำลัง4 dx ตรงนี้นี่เองเราจะสามารถหาได้จากการที่เราย้ายข้าง5เนี่ยมาไว้อีกฝั่งหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ให้มาตรงนี้นะพอผมเปลี่ยนตัวแปรเป็น u แล้วเนี่ยเราจะมีเป็นอินทิเกรตของตัวสีฟ้าที่ไฮไลท์ตรงนี้มันคือ u กำลัง9เนาะ ส่วน x กำลัง4 dx ก่อนหน้านี้เราเห็นอยู่นี่นะว่า x กำลัง4 dx เราย้ายข้าง5มาจะได้เป็นเศษ1ส่วน5 du แบบนี้ไปนะครับ เราก็เลยสามารถเปลี่ยนตัวแปร x ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ให้กลายเป็น u ได้และเราสามารถอินทิเกรตตรงนี้ได้นะครับ อินทิเกรตของ u กำลัง9จะได้เป็น u กำลัง10ส่วน10เนาะ ส่วนเศษ1ส่วน5ตรงนี้เป็นค่าคงที่ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็บวก4ด้วย แล้วเราก็สามารถแทนค่ากลับได้และ u ของเราคือ x กำลัง5บวก6ดังนั้นตรงนี้ก็เลยจะได้เป็น x กำลัง5บวก6แล้วก็ยกกำลัง10หาร10แบบนี้ คูณกับเศษ1ส่วน5แล้วก็บวก4อีกทีหนึ่งไป สำหรับข้อถัดมา u ของเราคือโคไซน์ของ x เนาะตรงนี้เราก็ทำแบบเดิมได้แล้ว เราจะได้ว่า du ของเรา diff ของ cos เนี่ยก็จะได้เป็นลบ sin นะครับ จะได้เป็นลบ sin x dx ไป ดังนั้นถ้าเรามาดูสิ่งที่โจทย์ให้มาตรงนี้นะ เราก็สามารถเปลี่ยนตัวแปรได้แล้วนะครับ เราจะมีว่า cos กำลัง3เนี่ย cos ของเราคือ u เนาะดังนั้นตรงนี้เราก็เลยจะมีเป็น u กำลัง3ส่วน sin x dx ตรงนี้สังเกตว่า sin x dx เรามีอยู่แล้ว เราสามารถคูณลบ1ตลอดทั้งสองข้างได้ เราจะได้ว่า sin x dx เนี่ยก็จะเป็นลบ du นี่เองตรงนี้ก็จะเป็นคูณกับลบคูณของ du เนาะ เราก็เลยจะสามารถอินทิเกรตตรงนี้ได้แล้วนะครับ อินทิเกรตของ u กำลัง3เนี่ยก็จะได้เป็น u กำลัง4ส่วน4ไปเนาะ แล้วก็ลบตรงนี้ที่จริงมันก็คือลบ1นั่นแหละ ผมก็เหมือนกับคูณด้วยลบ1เฉยๆแบบนี้ไป ดังนั้นตรงนี้อย่าลืมว่าเราจะมีบวก4ด้วยนะครับ บวก4เนาะ ผมก็สามารถเอา cos x ตรงนี้มาแทนใน u ได้แล้ว ตรงนี้ผมเอาลบมาไว้ข้างหน้าละกัน ก็จะได้เป็นลบของ u กำลัง4ซึ่งก็คือ cos x ยกกำลัง4ส่วน4ตรงนี้ แล้วก็บวกด้วยค่าคงที่4แบบนี้ไปนะครับ เรามาดูข้อถัดมาตรงนี้ต่อนะ u ของเราจะเป็น 3x กำลัง2บวก x เนาะ เราก็เลยจะได้ว่า du เนี่ยจะออกมาเป็น 3 ไม่ใช่สิ เราจะมี 3x กำลัง2เนี่ย diff แล้วได้เป็น 6x บวก1ในวงเล็บแล้วก็ dx แบบนี้ไปนะครับ ซึ่งเวลาที่เราใช้ u 3เนี่ยสังเกตว่ามันก็จะมีพจน์ที่คล้ายๆกันอยู่ในตัวอินทิเกรตตรงนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะคล้ายๆกับหลักการที่ผมมีก่อนหน้าตรงนี้นะ ก็คือว่ามันจะมีไส้อะไรบางอย่างอยู่แล้วเราก็จะมี diff ไส้ตรงนี้ dx โผล่มา สังเกตว่าเราจะมี diff ไส้ก็คือ 6x บวก1เนี่ยโผล่มาในพจน์ที่เราอยากจะอินทิเกรตตรงนี้จริงๆนะครับ ดังนั้นถ้าผมมองดีๆนะ เราจะมี 6x บวก1 dx ตรงนี้ที่จริงแล้วมันก็คือ du นี่เอง แล้วก็ root ของ 3x กำลัง2บวก x ตรงนี้มันก็คือ root ของ u ดังนั้นตรงนี้ เราก็เลยจะเปลี่ยนตัวแปรได้เป็น root ของ u แล้วก็ du เฉยๆแบบนี้เลยเนาะ ซึ่ง root ของ u เนี่ยมันก็คือ u กำลังเศษ1ส่วน2แบบนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะสามารถอินทิเกรตได้แล้ว ตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็นเราเอา 1 บวกเข้าไปกับเลขชี้กำลัง ก็จะได้เป็น u กำลังเศษ3ส่วน2แล้วก็หารด้วย3ส่วน2แล้วก็บวกค่าคงที่แบบนี้ไป ซึ่ง u ของเราเนี่ยมันคือ 3x กำลัง2บวก x นี่นะตรงนี้ก็จะเขียนใหม่ได้เป็น 3x กำลัง2บวก x แล้วก็ยกกำลัง3ส่วน2ทั้งหมดตรงนี้หารด้วย3ส่วน2แล้วก็บวก4แบบนี้ไปนะครับ ทีนี้บางทีเนี่ยเราสามารถใช้ u 3เนี่ยได้หลายแบบด้วยนะครับ อย่างข้อนี้เราอยากจะอินทิเกรต x หารด้วย root ของ x บวก1นะ เราสามารถใช้ u ตัวไหนก็ได้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกตรงนี้กันก่อนนะ ถ้า u เป็น x บวก1นะ เราจะได้ว่า du เนี่ยก็จะเป็น dx เฉยๆเลยเนาะ ดังนั้นถ้าเราจะแทนค่าในสิ่งที่เราอยากจะอินทิเกรตตรงนี้นะ ก็จะได้เป็นอินทิเกรตของ ตรงนี้ x ของเราสังเกตว่า x เนี่ยพอเราย้ายข้าง1มาไว้อีกฝั่งหนึ่งก็ได้เป็น u ลบ1นะครับ จะได้เป็น u ลบ1หารด้วย root ของ x บวก1ซึ่งก็คือ root ของ u เนาะหารด้วย root ของ u แล้วก็เราจะมีเป็น dx ซึ่งก็คือ du เฉยๆนี่เอง อ่ะถ้าเราจะจัดรูปตรงนี้ต่อนะ สังเกตว่าอันนี้มันจะออกมาเป็นอินทิเกรตของ u หารด้วย root u ก็จะได้เป็น root u นะครับ ผมเขียนเป็น u กำลัง1ส่วน2เลยนะ ส่วนตัวหลังเนี่ยจะเป็น1ส่วน1ส่วนด้วย root u หรือก็คือ 1 หารด้วย u กำลัง1ส่วน2เราสามารถดึงเลขชี้กำลังเนี่ยดึงเลขยกกำลังขึ้นมาได้ เราจะกลับเครื่องหมายกลายเป็น u กำลังลบ1ส่วน2แล้วก็ du แบบนี้ไปนะครับ เราสามารถอินทิเกรตตรงนี้ได้แล้ว u กำลัง1ส่วน2เนี่ยอินทิเกรตแล้วจะได้เป็น u กำลัง3ส่วน2หารด้วย3ส่วน2นะ ลบด้วย u กำลังลบ1ส่วน2ตรงนี้เราเอา1ไปบวกกับเลขชี้กำลังก็จะได้เป็น u กำลัง1ส่วน2แล้วก็หารด้วย1ส่วน2บวกค่าคงที่ c แบบนี้ไปนะครับ แล้วพอเราเอา x บวก1ตรงนี้ไปแทนกลับเราจะได้ว่าก้อนสีส้มตรงนี้ก็จะออกมาเป็น x บวก1นะยกกำลัง3ส่วน2แล้วก็หารด้วย3ส่วน2เนาะ แล้วก็ลบด้วย x บวก1ยกกำลัง1ส่วน2แล้วก็หารด้วย1ส่วน2บวกค่าคงที่ 4 แบบนี้ไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีแรกที่เราสามารถทำได้นะ เรามาดูวิธีที่ 2 ตรงนี้กันต่อนะครับ ก็คือว่าเราสามารถแทน u เป็น root x บวก1ตรงนี้ก็ได้นะ แต่ผมมายกมาข้างๆ แต่ถ้าหากว่า u เป็น root x บวก1เนี่ย ในการจะหา du ผมต้องมาใช้กฎลูกโซ่ก่อน ผมจะมองว่าตรงนี้คือ x บวก1ยกกำลัง1ส่วน2ซึ่ง x บวก1ของเราตรงนี้จะเป็นไส้นะครับ เราจะได้ว่า du ตรงนี้นะ จะออกมาเป็น diff ตัวนอกอย่าให้ไส้เละเนาะก็จะเป็นเราดึงเศษ1ส่วน2ลงมา แล้วก็จะเป็นไส้ยกกำลังลบเศษ1ส่วน2ไปนะครับ ซึ่งไส้ของเราเนี่ยจะเป็น x บวก1เฉยๆเนาะ เราก็เลยจะมีเป็น x บวก1ยกกำลังลบ1ส่วน2แล้วก็คูณกับ diff ไส้ ซึ่ง diff ของไส้เนี่ย diff ของ x บวก1ก็จะได้เป็น dx เฉยๆไป ทีนี้สังเกตว่าตรงเนี้ยเราจะมี x บวก1ยกกำลังลบ1ส่วน2อยู่ครับที่เลขชี้กำลังเป็นลบคือการกลับเศษเป็นส่วน แล้วก็การที่เลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนตรงนี้คือการติด root ดังนั้นตรงนี้ก็เลยจะได้เป็นเศษ1ส่วน root ของ x บวก1แล้วก็ dx แบบนี้ไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับมาดูฟังก์ชันที่เรามีก่อนหน้านี้นะ สังเกตว่าเราจะมี x หารด้วย root x บวก1ตรงนี้เนาะเราจะมี dx หารด้วย root x บวก1แต่แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอใช้เป็นสีฟ้าตรงนี้ดีกว่า เราจะมี dx หารด้วย root x บวก1ตรงนี้จะเป็นของที่เรามีตรงนี้พอดีนะครับ เราก็เลยจะได้ว่าถ้าเราย้าย 2 มาไว้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย dx หารด้วย root x บวก1นะเดี๋ยวผมเขียนบรรทัดต่อมาก่อน เราจะมีเศษ1ส่วน root x บวก1แล้วก็คูณกับ dx เนี่ยเราย้าย 2 ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็น 2 du พอดีนะครับ จะได้เป็น 2 du ออกมา ทีนี้แล้ว x เฉยๆล่ะ x เฉยๆเนี่ยเราก็สามารถเขียนในรูปของ u ได้เนาะอย่าลืมว่าในการจะใช้ u 3เนี่ยเราต้องเปลี่ยนตัวแปรทั้งหมดให้กลายเป็น u นะครับ พอเรามีว่า u เท่ากับ root x บวก1ตรงนี้ผมสามารถยกกำลัง2ทั้งสองข้างได้ เราจะได้ว่า u กำลัง2เนี่ยจะออกมาเป็น x บวก1หรือก็คือว่า x เนี่ยจะเป็น u กำลัง2ลบ1ไป ดังนั้นพอเราแทนค่าเปลี่ยนตัวแปรไปแล้วนะ สิ่งที่โจทย์ให้มาตรงนี้ เดี๋ยวผมขอ ยกมาทำต่อตรงนี้ละกัน เราจะมีเป็นอินทิเกรตของ x ซึ่ง x เนี่ยเราเขียนได้เป็น u กำลัง2ลบ1เนาะ จะได้เป็น u กำลัง2ลบ1แล้วก็คูณกับ dx หารด้วย root x บวก1ซึ่งก่อนหน้านี้เราเขียนมาว่ามันจะเท่ากับ 2 du เฉยๆนี่เองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคูณกับ 2 du เฉยๆแบบนี้ไปนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถอินทิเกรตได้แล้ว เราจะได้ว่าอินทิเกรตของ u กำลัง2นะ จะได้เป็น u กำลัง3ส่วน3นะครับ แล้วก็อินทิเกรตของ 1 ค่าคงที่ก็จะได้เป็น u เฉยๆแบบนี้ไป ส่วน 2 ตรงนี้เป็นค่าคงที่คูณอยู่ เราก็เลยจะมี 2 ทิ้งไว้แบบนั้นนะครับ พอเราแทนค่ากลับนะ เรามีว่า u ของเราเนี่ยคือ root ของ x บวก1เนาะ ดังนั้นตรงนี้เราก็เลยจะเขียนได้เป็น root x บวก1ยกกำลัง3นะครับ ส่วน3นะ แล้วก็ลบด้วย root ของ x บวก1นะ ทั้งหมดตรงนี้คูณ 2 แล้วก็บวก c อีกทีหนึ่ง ซึ่งก้อนสีส้มตรงนี้เราสามารถจัดรูปต่อได้นะครับ ว่าที่จริงแล้ว 2 ตัวนี้มันเป็นคำตอบเดียวกันนี่เอง